ครั้งแรกในประวัติศาสตร์พระบรมสารีริกธาตุจากประเทศเนปาลสถานที่ประสูติสู่อุบลราชธานี ไปกันครับ ตรงนี้เป็นถนนทหารช่วงจาก แยกไปรษณีย์ถึงแยกที่ว่าการอำเภอ วัดวารินทราราม ถนนเส้นนี้คลาสสิกนะ location สวยมาก ตรงนี้ประตูโขงท่านฮะ จะเห็นว่า วิวสวยงามในการถ่ายคลิปวิดีโอ ร่มรื่นทั้งสองข้างถนน ตรงนี้ท่านก่อ กำแพงเล็กๆเพื่อปลูกต้นไม้เพื่อกันกำแพงเดิมทรุดตัวฮะ จะเห็นว่าไม่งั้น กำแพงสีขาวนั้นจะเอียงลงมาอันนี้เป็นประตูโขงอันเก่า ท่านก็ทำเป็นทางขึ้นให้ สวยงามมากคนที่รัก น่ามาถ่ายรูป และไปสุดถนนเส้นนี้ก็จะเป็นค่ายทหารที่เราเรียกว่าประตูแดงตรงนี้ เป็นเนิน และเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปที่ประตูด้านตะวันออกของวัดวารินทราราม ที่เห็นเป็นหลังคาสีน้ำเงินนั้นคือที่ว่าการอำเภอด้านซ้ายก็เป็น วัดวารินทรารามฮะด้านขวาเป็นที่ว่าการอำเภอ ตรงนี้ก็ขึ้นเนินนิดหน่อยสวยงามมากคุณที่รัก ด้านนี้จะเป็นประตูด้านตะวันออกของวัดวารินทราราม ซึ่งท่านกำลัง เปิดให้ นมัสการพระบรมสารีริกธาตุ จากประเทศเนปาล ซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า เกือบถึงแล้ว <laughs> เหนื่อยเหนื่อยอยู่นะ เหนื่อยเอาเรื่อง เพราะปั่นมาจากบ้าน ฮะนี่ประตู โขงด้านทิศตะวันออกของวัดวารินทราราม ไปเราเข้าไปเลยกันเลยฮะ มาถึงแล้วมีโรงทานมากมาย เดี๋ยวจอดรถแถวนี้ดีกว่า
สวัสดีครับคุณที่รักตอนนี้ผมอยู่ที่วัด วารินทรารามซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะฮะพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศเนปาลมา ให้พุทธศาสนิกชนได้มานมัสการ ท่านก็จะมีจนถึงวันที่สิบสองฮะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสองธันวาคมฮะเก้านาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกาของทุกวันเข้ากราบสักการะได้ฮะ พระบรมสารีริกธาตุจากประเทศเนปาลสถานที่ประสูติ ขององค์สมเด็จ สัมมาพระพุทธเจ้า ครับคุณที่รักและนี่ก็คืออุโบสถของท่านสวยนะอุโบสถของวัดวารินทราราม เป็นอุโบสถ ทรงรัตนโกสินทร์ประยุกต์ฮะ หน้าบันของท่านก็มีเทพพนมแล้วก็มีช้างเอราวัณ
นั่นแบบต้องช่ำ
ในตรงนี้ท่านบอกว่าเขียนไว้ว่าสองสี่เจ็ดเจ็ด ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ฮะ
ญาติโยม นี้ในช่วงเย็น
ครับ
เข้ามาเป็นเจ้าภาพ
ปกติแล้วทางเข้าจะเป็นทางซ้ายฮะ กล่องข้าวมหาเศรษฐีท่านคุณจิรักก็ร่วม บริจาคทำบุญได้ฮะ
รองเจ้าคณะตำบลแม่สลางรอรุ่นประธาน
นี่คือด้านใน เดี๋ยวผมพาคุณจิรักเข้ามาดู และตรงนี้ก็คือพระบรมสารีริกธาตุจากสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าซึ่งมาจากประเทศเนปาล ก็มีญาติโยม มา กันเยอะแยะ สวยงามนะฮะ
เป็นองค์ เจริญพุทธมนต์ด้วยอนุโมทนาสาธุ
ก็มี หลากหลายท่านนะ พี่เนน คุณที่รักและนี่ก็คือพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศเนปาลสถานที่ประสูติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าฮะมามากราบไหว้กัน
อนุโมทนา อนุโมทนา คุณโยม
ก็
เป็นอาจารย์เนาะ
ถือว่าเป็น บุญบุญบารมีที่ได้มา
อาจารย์ อาจารย์ที่ขพร
สักการะ นมัสเต
วจิตรวงศ์
ก็ถือว่าเป็นบุญฮะได้มากราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้นคุณที่รักมากันฮะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาถึงสิบสองธันวาก็ยังพอมีเวลาสำหรับท่านที่ยังไม่ได้มามากันครับ
สาค
นมัสเต
โยวิไล สุวรรณโกศและครอบครัวพันโท
และช่วงนี้
สมานทองศรีและครอบครัว
วัด วารินทรารามกำลังก่อสร้าง
นางสาวชนัดดาคำผ่านและครอบครัว
กำลังจะก่อสร้างพระมหาธาตุ
นางสาวจันจิราทองกระแสงทองและครอบครัว
วาริน นะฮะ ก็เชิญคุณที่รักร่วม บุญร่วมกุศลกันฮะ
นางสาวนัทวิ นัท
เดี๋ยวผมขึ้นเลขบัญชีให้ฮะ
วิ จะอ่านยังไง นัท นัท นัทกิจบอกโอ้ยตะวันนี่ก็อ่านบอก
ก็ บัญชีวัดวารินทรารามธนาคารกรุงไทยฮะหมายเลขบัญชีสามหนึ่งสี่
และครอบครัวอุทิศให้พี่น้องเพื่อน ปู่ย่าตายายที่เรารักกันและอนุโมทนาสาธุนะ
ศูนย์ หกสี่สามเจ็ดหนึ่งสามฮะ หรือติดต่อกับ
นางสาวณัฐกุลนางสาวณัฐกุลและครอบครัวอนุโมทนาสาธุนะ
ท่านเจ้าอาวาสได้เลย นี่ฮะท่านกำลังจะก่อสร้างตรงนี้ฮะเนี่ยท่านกำลังทำฐาน
คุณพ่อกำนัน
กำลังจะทำฐานรากกันฮะ
ผู้ใหญ่บ้าน วันนี้ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอวารินชำราบ
สวยงามนะคุณที่รัก
ถ้าพร้อมแล้วก็เจริญพรมาตะโกเด้อ
อ่าแล้วแต่ละท่านก็มาเวียนขวาฮะ
เจริญพร มาที่
ก็ถือว่าเป็นบุญกุศล
อุโบสถวัดวารินทราราม อ๋อเราจะไปไหน ว่าได้ยังว่าได้ยัง
สาธุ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 ด้วยครับ สาธุด้วยครับคุณยาย
ที่
สาธุด้วยครับคุณยาย ก็นี่ฮะเป็น อะไรล่ะ เป็นวัดปฏิบัติของชาวพุทธเนาะเมื่อได้ใกล้ชิด องค์พระสัมมา สัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีโอกาสเดียวฮะก็คือการได้กราบนมัสการ
โอ้ ยอดที่ต้องการจะมาร่วมสร้างเวทีบอก
พระบรมสารีริกธาตุ
อนุโมทนาสาธุนะรอรอรอ
ฉะนั้นคุณที่รักก็อย่าลืมฮะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พระบรม สารีริกธาตุ จากประเทศเนปาลสถานที่ประสูติ ของพระพุทธเจ้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีที่วัดวารินทรารามอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีฮะ สามารถเข้ากราบบูชาระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบสองธันวาคมสองห้าหกเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาของทุกวันฮะ ก็มากันฮะคุณที่รักสำหรับ ชาวพุทธอย่างเรา เป็นบุญ ที่โอกาสครั้งหนึ่งได้นมัสการ พระบรมสารีริกธาตุไปแล้วฮะรักทุกคนเลยครับเจอกันเมื่อเจอกันครับสวัสดีครับ ท่านก็จะเตรียมโรงทานนะฮะ ไว้ คอยบริการสำหรับผู้มา แสวงบุญในการ สักการะ พระบรมสารีริกธาตุ ตรงนี้ก็จะมี โต๊ะสำหรับการบูชาธูปเทียนดอกไม้ นะ และนี่ก็คือโรงทาน โรงทานเตาอบสมุนไพรเพื่อสุขภาพวัดผาสุการามมาออกโรงทานฮะเป็นสปาเกตตี้ฮะสปาเกตตี้วันนี้สี่ร้อยชาม
ตอนนี้
นะ ก็จะมีหลากหลาย
ตอนเย็นวันนี้ จะภาพ
ตรงนี้
ถวายพระสงฆ์องค์
ก็จะมีการ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
แจกอาหารฮะคุ้มลูกหลานพ่อก้อน แม่แม่พุทธแม่แม่พ่อนะฮะบริการน้ำดื่ม เยอะแยะฮะก็มากันนะฮะ โรงทานจากวัดใต้ฮะ ก็จะมีน้ำ น้ำดื่ม ฮะ ก็เป็นจุดบริการน้ำดื่มของทางวัดฮะ จอดรถสะดวกสบายฮะ
และครอบครัว
สะดวกสบายขนาดว่าวันนี้ผมมา
เราวิธีการครอบครัววันนี้
ด้วย จักรยาน
เรามาถึงแล้ว
ฮะ
นี่
ตรงนี้ก็เป็นโรงทาน
ด้วยกันสองเจ้าภาพ
ท่าน
บางวันก็มีสามเจ้าภาพแล้วแต่แล้วแต่ญาติโยมมาแจ้งแจ้งก่อนล่วงหน้านะ
เป็น
ถ้ามีสามเจ้าภาพไม่ทำให้สามเจ้าภาพ
น้ำดื่มแล้วก็ขนมฮะจะมีวุ้นมี
อนุโมทนาเด้อ
ผู้คนเยอะแยะฮะ และตรงนี้น้ำเต้าหู้ฮะ
ดีว่า
เป็นน้ำเต้าหู้
สาย้อนกำลังกำลังพยาบาลอีก
ข้าวจี่ ข้าวจี่นี่
วันแรก วันที่สองวันที่สามในช่วง
ขอบคุณหลายๆครับ
สิบโมงเช้า เป็นตัวอย่างให้ท่านเป็นตัวอย่างอนุโมทนา
ฮะตรงนี้ก็จะเป็นขนม ขนมปังสังขยาฮะ โรงทานคุณนฤชาอัศวภูนนท์พร้อมคณะ
เอาถึงมาแล้วท่านเด้อของกำลังพยาบาลกับพี่โอ้ย
สาธุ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  ฮะ แล้วนี่ คุณแม่ก็มาทำข้าวจี่
มาแล้วมาแล้ว
ข้าวจี่เขาใหม่เนาะ โอ้ย
ใครมาก่อน
ยังก็
พ่อ
บุญเดือนสามค่อยจัวหน่อยค่อยเขาจี
วชิระปัญญาพร
เขาจีว่ามีน้ำอ้อยจัวหน่อยลังน้ำตา
เจ้าคณะอุบลราชธานีธรรมยศ
คือสมัยก่อนเพิ่นเอาไม้ปักเนาะเพิ่นบายไข่แล้วเอาไม้ปักบัดเพิ่นถอดไม้เพิ่นสิหยอดน้ำน้ำอ้อยเข้าไป
ประธาน
มันสิทั้งหวานทั้งมันทั้งเข้มทั้งเข้มกับเกลือเขาบายเขาเนาะ แม่นกลมก็ได้จังสีก็ได้แต่แพ้แต่แต่ต้องมีไม้เสียบเพิ่นจะเอาน้ำอ้อยหยอด
วชิระธรรม รอง เจ้าคณะตำบล
บุญเขาจีจังจังสันเลย โรงทานเต้าอบสมุนไพรวัดผาสุการามฮะมาร่วมงาน มีแต่แม่ออกคำวัดผาเบิดนี่
คุณที่รักถ้าชอบ คลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องฟ้าบ่อกั้น
เอ้า หวยใส่คนละสีบ่มือนี่
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ท่านจะได้รับชมทันที
คุณหม่อมทำอะไรเนี่ย
ส่วนจะขอบคุณมากถ้ากดไลค์และกดแชร์ออกไปเพื่อให้คลิปนี้ปรากฏ
ต้มมักกะโรนีเนาะ
ในลำดับต้นๆของ YouTube
กี่ถ้วยกี่ถ้วยวันนี้
ท่านผู้ชมผู้อื่นจะได้รับชมเช่นกันขอบคุณครับ
สี่ร้อยถ้วยฮะคุณจิรักประมาณสักหกโมงเย็นจะแจกใช่ไหม
ตัวเมือง
ไปแล้วคุณจิรักเจอกันเมื่อเจอกันครับรักทุกคนเลยครับ